ทีนี้เรื่องสุดท้าย <laughs> สำหรับวันนี้อาตมาจะพูดเรื่อง ดวงเรื่องโชค เรื่องวัตถุมงคลมงคลวัตถุแล้วก็แล้วแต่จะเรียกกัน เรื่องดวงดีมีโชคนั่น ก็เป็นเรื่องทรมานจิตใจ กันมากเหลือเกิน คนกลัวโชคร้ายแล้วก็ไม่ไม่ ไม่มีความคิดที่ถูกต้อง มันก็ทำให้มันร้ายหนักขึ้นไปอีก เพราะมันโง่ หนักขึ้นไปอีกไอ้ดวงมันก็ร้ายมากขึ้นไปอีก ที่มาบอกให้รู้บอกคนเกลียดวัดนะให้รู้ว่า เราดีดีกว่าดวงดี บอกใส่หูเท่านี้ว่าเราดี ดีกว่าดวงดีแล้วดวงนั้นมีที่เราไอ้ดีนั้นมีที่เราดีดีกว่าไปดีที่ดวง ดีที่เราดีกว่าดีที่ดวง เราทำอาเราอาจจะทำให้เราดีได้ เรื่องดวงจะดีไม่ดีก็ช่างหัวมัน เราดีก็แล้วกัน เพราะว่าเราดีแล้วมันดีกว่าดวงดี เราทำให้ดวงดีได้โดยที่เราทำดีแล้วเราก็ดี ดวงจะดีไม่ดีก็ช่างหัวมัน เราดีก็แล้วกัน แล้วก็ไม่มีปัญหา นี่ที่ขอศีลขอพรขอน้ำมนต์กันนัก <laughs> อยู่ที่นี่ปีปีหนึ่ง มีคนขอนับได้ร้อยหนพันหนบอกว่าน้ำมนต์ก็ไม่มีไม่ได้ทำอะไรเรานี่ก็ไม่ค่อยจะเชื่อ บอกว่าทำดีนั่นดีกว่าขอพร ทำดีนั่นดีกว่าขอพร จงทำดีเถิดแล้วดีนั่นแหละคือพร เพราะคำว่าพรนั่นแปลว่าดี นะคำว่าดีก็คือคำว่าพรนั่นเอง นั้นทำดี มันก็มีพรเสร็จขึ้นมาในตัวการกระทำ ก็มีพรเสร็จแล้วอย่าไปขอพรที่คนอื่นเลยมันจะโง่ เนี่ยบอกอย่างนี้เลยว่าอย่าไปมัวขอพรที่คนอื่นเลยมันจะโง่ แต่คนให้พรก็เหมือนกันมันทำอะไรไม่ได้มากนอกจากว่าให้ไปทำดี ให้พรให้พรให้พรนี่ก็คือว่าให้ไปทำดี ให้มีความเจริญให้มีความสุขนั่นคือให้มันไปทำดี นี่เราทำดีดีกว่าขอพร ไปมัวขอพรนั่นเพราะว่าเขายังไม่รู้ว่าพรนั่นคือความดีดีนั่นคือพร นั่นก็เลิก ขอพรอย่างลมๆแล้งๆกันเสียที ก็เอาดีคือพรจริงๆคือการกระทำที่ดีที่ถูกต้อง ตามความเป็นมนุษย์ของตน